สวัสดีครับ สวัสดี ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับเนาะ อยู่วัดสระเกศครับ โบราณเพิ่นว่าสมัยแต่ก่อนเนาะ สมัยใดล่ะที่คนตายห่าหลายๆ สิมีคำเว้า คำเว้าคำหนึ่งว่า อีแล้งวัดเกต เปรตวัดสุทัศน์นะครับ อีแล้งวัดเกต เปรตวัดสุทัศน์ ตัวนี้พระอุโบสถ เดี๋ยวผมเข้าไปกราบกราบพระก่อน ภูเขาทองอยู่พุ่นครับภูเขาทอง แต่ว่าผมเคยไปกราบแล้วภูเขาทอง บ่ไปดอกครับ เคยไปกราบพระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างบน เดี๋ยวไปกราบพระในอุโบสถก่อน ไม่ต้องถอดรองเท้านะ อ๋อ อ๋อนี่ก็สิเป็นนี่เนาะ เป็นพระ เหมือนคล้ายๆพระชำระหนี้สงฆ์ พระอุโบสถไป กำไรครับกำไรกำไรของการ ขับรถทัวร์ก็คือการไปเห็นนั่นเห็นนี่นี่แหละครับ นี่ก็เป็นกำไร กำไรหนึ่ง กำไรอีกกำไรหนึ่งเนาะกำไรชีวิต เรานี่แม้นเราบ่ได้เที่ยวแบบไปเที่ยวแบบเต็มร้อยก็ช่างแต่ว่าเราก็ได้ไปรู้ไปเห็นนะ ทุกหม้อง อืม ฟับ สาธุ โอ้ย อันนี้เป็นพระอุโบสถวัดสระเกศนะครับเนาะ อ่า ลวดลายในพระอุโบสถนี่สิมีเทวดาเนาะ ที่มีเทพพนม เทพพนมนี่รู้สึกว่าสิเป็นลายเก่าเดะ เทพพนมแบบงาม แบบงาม แบบงามเลยนะเนี่ยเป็นลายแบบ เป็นลายเก่าๆเนาะ ลายเก่าๆ เป็นลายเก่าๆแบบงาม เป็นลายเก่า เป็นลายเก่านะครับเนาะ ลายเก่าแบบแบบ สัมพุทธัสสะเนาะ ตัวสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอจงเสนานิยมทำสะอาด ได้มากราบพระธาตุในพระอุโบสถในวัดสระเกศ เจ้า เจ้า ทำบุญเพื่อปัจจัยเป็นเงินห้าสิบบาท ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกพระองค์ อริยสงฆ์เจ้า ท่านพญายมราชก็จงมาเป็นสักขีพยาน ข้าพเจ้าขอทำบุญ เป็นค่าบำรุงวัดบำรุงค่าน้ำค่าไฟดอกไฟธูปเทียนบูชาพระประธานบำรุงโรงพยาบาลสงฆ์พระสวดปฏิโมกข์ แล้วก็ สำนักที่สงฆ์ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ขอข้าพเจ้าได้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบัน ข้าพเจ้าจะถึงพระนิพพานเพียงใดเกิดร่วมได้สัตว์ใด ขอคำว่าบ่มี ขอคำว่าอดมาอยาก และคำว่าบ่สำเร็จจงอย่าได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้า จนกว่าข้าพเจ้าจะถึงพระนิพพาน ขอให้ข้าพเจ้า มีความคล่องตัวทุกประการเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกประการจนกว่าจะถึงพระนิพพานด้วยเถิด สาธุสาธุ สาธุ ทำบุญไป ห้าสิบบาทนะครับ ทำบุญไปห้าสิบบาท ทำบุญไปห้าสิบบาท นะครับ ทำบุญไปห้าสิบบาทนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะ อยู่วัดสระเกศ อยู่วัดสระเกศนะครับ คนก็เข้ามากราบเรื่อยๆเนาะ โอเคครับผม โอเคครับ มนต์รักษาเทวดาคุ้มครองครับ โอเคครับ สาธุ สาธุครับ ทำดีๆ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เปลี่ยนสกุลเงินบาทให้เป็นสกุลเงินบุญเนาะ คือจั่งออกตาเพิ่นว่าล่ะ โอเคครับ สาธุครับ